You have one shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on, cause I took your girl to prom, she can't help but sing this song. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out. Am I high progress? I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out. Am I high progress? I'ma rip this shit till my bones collapse. Uh.
สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน Twins Service นะครับผมก็มีรถดีๆมาจำหน่ายกันอีกแล้วนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับผม Honda Civic Type Z นะครับผมปี สองพันหนึ่ง นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ ช่วงล่างดีแอร์เย็นฉ่ำหนาวแน่นอนครับผมขับทางไกลสบายๆเลยนะครับของแถมที่ให้ไปนะผมล้อแม็กแต่งนะครับ คุ้มๆเลยนะครับผมยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ ภายในก็มีของแต่งเหมือนกันนะผมเป็นพวงมาลัยแต่งนะครับ แล้วก็มีพรมนะครับผมมีพรมรองเท้าไปให้ด้วยนะผมคุ้มๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ โอเคมาดูด้านหลังกันบ้างนะผม เนียบๆเลยนะครับ ภายในสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับ อ่านะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูด้านด้านหลังบ้างเนาะนะครับ รถคันนี้ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับมาอ่านี่ด้านหลังนะครับผมอ่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ เครื่องใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับผมอ่านะครับผมเดี๋ยวเราดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะครับผมเครื่อง ห้า เอ นะผม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะผมรับรองประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ นี่ภายในสวยๆแบบนี้ตัวเครื่องใหม่ๆแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาชมราคากันดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่นะครับ รถคันนี้มีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมราคาที่ทางร้านเราเปิดจำหน่ายอยู่นะผมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่รถสวยๆแบบนี้เลยนะผมรถคันนี้นะครับผมสีสวยทั้งคันนะครับของแต่งครบๆเลยนะครับผมรถคันนี้บอกเลยได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับเครื่องดี รถคันนี้ช่วงล่างดีแอร์เย็นฉ่ำหนาวแน่นอนนะครับผมขับทางไกลสบายๆเลยนะครับก็รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านแล้วนะครับผมถ้าสนใจนะผมสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง บูมนะครับหรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด สาม สอง บอมนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
The lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth, till the smoke clears out. Am I high progress? I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth, till the smoke clears out. Am I